สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ MotorMotive ช่องที่จะพาคุณไปพบกับยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด เทคโนโลยีทันสมัยและนวัตกรรมการขับเคลื่อนแห่งอนาคต วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกจับตามองมากที่สุดจากค่ายฮุนได นั่นคือ Hyundai IONIQ หก ปี สองพันยี่สิบหก รถซีดานพลังงานไฟฟ้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทั้งความหรูหรา ความล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมในทุกการเดินทาง Hyundai IONIQ หก ถือเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม อี จี เอ็ม พี ที่ Hyundai ใช้สำหรับยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นเรือธง จุดเด่นสำคัญคือดีไซน์ภายนอกที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยว ทันสมัยและยังคงเอกลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าในยุคอนาคต ตัวถังของ IONIQ หก ปี สองพันยี่สิบหก มีการปรับปรุงรายละเอียดให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจังหน้าเรียบหรูไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวบางที่เชื่อมต่อกับเส้นสายตัวรถอย่างลงตัว เส้นโค้งของหลังคาถูกออกแบบให้มีค่าแรงเสียดทานอากาศต่ำที่สุด ส่งผลให้รถคันนี้มีค่าความลุลมที่โดดเด่น จนสามารถทำระยะทางวิ่งได้มากขึ้นในแต่ละการชาร์จ ในด้านสีสัน Hyundai IONIQ หก ปี สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกสีใหม่ที่หรูหราและสดใสมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสีแดงเมทัลลิกที่เราเห็นในโชว์รูมที่โดดเด่นสะดุดตา สีนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความสปอร์ต แต่ยังสะท้อนความพรีเมียมออกมาได้อย่างชัดเจน เมื่ออยู่ในบรรยากาศโชว์รูมหรูหรา บนพื้นหินอ่อนสะอาดตาทำให้รถคันนี้ดูเหมือนงานศิลปะเคลื่อนที่ หากเรามองไปที่ด้านข้างของรถเส้นสายที่ไหลลื่นตั้งแต่หัวจรดท้ายเน้นความเป็นอากาศพลศาสตร์ กระจกประตูบาน frameless และมือจับที่ซ่อนอยู่ภายในประตูเพื่อความเรียบเนียนล้ำสมัย ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ถูกออกแบบให้ลดแรงต้านลม พร้อมขนาดที่ใหญ่และหรูหรารองรับทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกลได้อย่างมั่นใจ ด้านท้ายรถมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ full headlight ที่ยาวตลอดแนวกว้างให้ความรู้สึกอนาคตและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน มาถึงเรื่องภายใน Hyundai IONIQ หก ปี สองพันยี่สิบหก ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบโดยให้ความสำคัญกับผู้ขับและผู้โดยสารมากที่สุด แผงคอนโซลกลางแบบมินิมอลแต่มาพร้อมเทคโนโลยีขั้นสูง หน้าจอแสดงผลขึ้นขนาดใหญ่ที่รวมทั้งหน้าปัดดิจิทัลและจออินโฟเทนเมนต์ไว้ในเฟรมเดียวกันระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay Android Auto และยังมีระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัวที่สามารถตอบสนองด้วยเสียงผู้ขับได้อย่างชาญฉลาด พวงมาลัยทรงใหม่ที่เน้นความสะดวกสบายในการจับ พร้อมระบบควบคุมแบบสัมผัสที่ตอบสนองรวดเร็ว เบาะนั่งภายในใช้วัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงความหรูหราและสัมผัสที่สบาย รุ่นท็อปจะมาพร้อมกับเบาะหนังแท้แบบพรีเมียมพร้อมการตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงเพื่อให้เข้ากับส ตัวรถ ฟังก์ชันเบาะไฟฟ้าปรับได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ แถมยังมี ambient light รอบห้องโดยสารที่ผู้ใช้สามารถเลือกสีและโทนแสงได้กว่า หกสิบ เฉดเพื่อสร้างบรรยากาศตามอารมณ์ของการเดินทาง Hyundai IONIQ หก ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เน้นเพียงดีไซน์และความหรูหรา แต่ยังให้ความสำคัญกับสมรรถนะการขับขี่ รถคันนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังสูงสุดกว่า สามร้อยยี่สิบ แรงม้าสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง ห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถซีดานไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่สามารถกระจายแรงบิดได้อย่างแม่นยำตามสภาพถนน ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองทางโค้ง หรือแม้แต่ถนนลื่นก็ยังมั่นใจ ด้านแบตเตอรี่ Hyundai IONIQ หก ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว แปดร้อย วี ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาเพียง สิบแปด นาทีเท่านั้นถือเป็นหนึ่งในจุดขายหลักที่ทำให้ IONIQ หก แตกต่างจากคู่แข่งในตลาดการใช้งานจริงผู้ขับสามารถชาร์จระหว่างเดินทางในระยะสั้นๆ ได้อย่างสะดวกและประหยัดเวลาอย่างมาก ในส่วนของระบบความปลอดภัย Hyundai IONIQ หก ปี สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็มเช่นกันมาพร้อมกับระบบ Hyundai Smart Sense ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะไว้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ความชัดเจนในการมองรอบทิศทาง เพิ่มความมั่นใจให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารทุกครั้งที่เดินทาง อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คือการเชื่อมต่อของ IONIQ หก รุ่นนี้รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ หรือ Over the Air ที่ทำให้ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องนำรถเข้าศูนย์บ่อยๆ แต่สามารถอัปเดตฟังก์ชันใหม่ได้จากที่บ้าน นอกจากนี้ยังมีระบบ Vehicle to Load ที่สามารถเปลี่ยนรถเป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้าได้ ซึ่งเหมาะกับการใช้งานกลางแจ้งหรือในสถานการณ์ฉุกเฉิน สำหรับใครที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม Hyundai IONIQ หก ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบด้วยแนวคิดความยั่งยืน วัสดุภายในหลายส่วนผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิล เส้นใยพืชธรรมชาติ และหมึกพิมพ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดผลกระทบต่อโลก